ผมเรียนท่านประธานว่า พรรคเพื่อไทย เห็นความสำคัญ ของปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน เราจึงพร้อมใจให้มีญัตติด่วนโดยวาจา ได้มีการถกแถลงกัน ในสภาแห่งนี้ ทั้งที่คณะกรรมาธิการที่เกี่ยวข้อง อาทิเช่นกรรมาธิการการเกษตรอนุกรรมาธิการ ในสภาก็ได้ศึกษาเรื่องนี้กันมาอย่างต่อเนื่อง ปัญหาของพี่น้อง ในจังหวัดใดก็ตาม ในประเทศไทยเมื่อมีความเดือดร้อน จังหวัดอื่นคนที่อื่นก็มีความเดือดร้อนเช่นกัน ปลาหมอคางดำ ปลาหมอบ้านผมเรียกว่าปลาเข็ง ถ้าใครอยู่สภาเก่านะครับ ที่ถนนอู่ทอง ที่สามแยกพิชัย ข้าราชการสภาจำได้ มีร้านร้านหนึ่งที่ปิ้งปลาหมอขาย เรียกว่าร้านจักกะหน่อย จำได้ไหมครับ จักกะหน่อยกินน้อยอร่อยมาก จักกะหน่อยกินมากอร่อยหลาย เมนูเด็ดเขาคือปิ้งปลาเข็งขายปิ้งปลาหมอ ปลาหมอคางดำก็คือปลาเข็งคางดำนั่นแหละครับ กินได้ วันนี้เพื่อนจากพรรคก้าวไกลก็เอามารับประทาน อร่อยอร่อยครับ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ขออนุญาตเอ่ยนาม ก็ทดลองรับประทาน เนื้อปลาหมอมันอร่อยนะครับ ไม่ทราบว่าทางเชียงรายท่าน ยังทานปลาหมอไหมแต่มันก้างมันเยอะแค่นั้นเอง กินปลาให้ระวังก้าง ค่อยๆกิน ค่อยๆทานครับ ผมคิดว่า ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ทุกฝ่ายครับ รวมทั้ง คณะรัฐมนตรี ก็ได้ดูแลเรื่องนี้มาอย่างใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสนใจ โดยเฉพาะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งว่าการทั้งช่วยว่าการท่านนายกก็ติดใจเรื่องนี้ไม่ได้ปล่อยวาง เราแก้ปัญหาไปด้วยกันไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไม่ทำ ปัญหา ให้มันมีความลุล่วงไป ในการแก้ไขปัญหา ท่านประธานสภาที่เคารพครับ มีคนพูดหลายครั้งว่า คนอีสานไปไหนนี่ ปัญหาอุปสรรคที่ ร้ายๆแรงๆเช่นเรื่องหนองงูเห่างูเห่าต่างๆพอคนอีสานไปงูเห่าเรียบร้อยหมดครับ จับหางถก ดึงหางเลยตายเรียบร้อย เขาบอกว่า ถ้าปลาหมอคางดำเนี่ยถ้าหลุดไปทางขอนแก่นบ้างเนี่ย จะไม่ไว้หน้าเลยจะจับไปยัดลงที่ไหเลย ความคิดนี้สอดคล้องกับท่านสสจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านสสไผ่ลิก เมื่อกี้เจอกันหลานชายผม บอกว่าท่านจะรับซื้อ10 ตันเลย ตันละ15กิโลละ15 บาท ซื้อไปทำไมล่ะครับทำปลาร้าแจกชาวบ้าน เรายังมีหนทางอีกมากมายกรมประมงก็เห็นผมก็เห็นท่านสสไป ตรวจดูต่างๆกรมประมงตัดครีบ แต่ดูประหนึ่งว่าวันนี้เราอยากเสาะแสวงหาส่องหาอดีตว่า ปลาหมอคางดำมันมาประเทศไทยได้อย่างไร คล้ายๆว่าอยากจะล่าหาอดีต แต่ความเป็นจริงปลาหมอธรรมชาติต่อไปจะต้องควบคุมดูแลกัน ดร.ปลอดประสบสุรสวดีท่านอยู่กรมประมงมาก่อนท่านก็เล่าประวัติเดี๋ยวนี้คนทั้งประเทศ เขารู้เรื่องปลาหมอคางดำหมดแล้วครับ ท่านประธานครับ จนเป็นเพลงใน TikTok ครับโทษนะครับ
ยังไงความบรรลัยจึงเกิดขึ้นทุกวันเพราะมันขยายพันธุ์ได้เร็วจริงมันวางไข่ได้ตลอดทั้งปีตั้งท้องแค่22 วันพอวางไข่แล้วท้องต่อไม่ต้องรอพักปลาหมอคางดำเป็นสัตว์ที่มีความยุ่นยืดปรับตัวให้อยู่ได้ทั้งในน้ำจืดน้ำกร่อยน้ำเค็มและน้ำเน่าและไฟมันดับพลังตัวถึง4 เท่ามันจึงกินเหยื่อได้มากกว่าปลาบ้านเราสัตว์น้ำจึงสูญสิ้นสลายตายหมด ปลาหมอคางดำ
ครับ ถ้าอยากฟังจบนะครับ ที่ TikTok ผมต้องขอขอบพระคุณเจ้าของเพลงนี้แสดงว่าข่าวสารต่างๆที่เราพูดกันเนี่ยจนกลายเป็นเพลงแล้วครับฟังเพลงนี้จบรู้ว่าปลาหมอคางดำคืออะไร ท่านประธานครับ ทุกคนเป็นเจ้าภาพหมด ปลาหมอคางดำเป็นศัตรูเราหรือเปล่าหรือว่าเป็นมิตรเรา ประชาชนแยกแยะได้คนกินก็กินคนกำจัดก็กำจัด ไม่ใช่ว่าฝ่ายรัฐบาลไม่ทำไม่ใช่ว่าสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านไม่ทำไม่ใช่ว่าพรรคร่วมรัฐบาลไม่สนใจ เราเห็นปัญหากัน สมานสามัคคี ออกความเห็นอย่างนี้แหละครับ คือความงามของระบอบประชาธิปไตย ถ้าไม่ใช่ประชาธิปไตยพูดอย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ นี่คือฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แก้ปัญหาร่วมกัน ผมจึง อยากให้ท่านทั้งหลาย ที่รับฟังการถ่ายทอดอยู่ว่า สภาผู้แทนราษฎรรัฐบาล ก็ให้ความสนใจ ที่สภาเราเนี่ย มีปลาอันนึงนะครับ ที่เป็นบ่อปลาแต่เป็นอนุสาวรีย์ครับเรียกว่าปลาอานนท์ ท่านเคยเห็นไหมครับ อยู่ใต้ พิภพ อยู่ป่าหิมพานต์ พลิกตัวทีไรแผ่นดินไหว นี่คือปลาอานนท์ครับ แม่ถ้ามีอนุสาวรีย์ปลาหมอคางดำคนจะมาเยี่ยมสภาเรามากกว่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะแก้ไขปัญหาไม่ได้ ปัญหาที่ทุกปัญหามีทางออกไม่ใช่ทุกทางออกมีปัญหาครับ เชื่อมั่นว่าด้วยความสมานสามัคคีของพวกเราเราจะแก้ปัญหาคางดำเหมือนเพลงที่ผมขออนุญาตท่าน เปิดที่ยังไม่จบ ได้สรุปว่าปลาหมอคางดำ คืออะไร ขอให้กำลังใจและขอ ให้ประชาชนในศรัทธาในระบอบประชาธิปไตยสวยงามความคิดเห็นแตกต่างลักษณะสร้างสรรค์กันอย่างนี้ครับขอกราบขอบพระคุณครับ